Yo yo what's up man ไปไหนก็ไปกันนะเรา สวัสดีพี่น้องประชาชน เด็กเล็กเด็กแดง เนี่ย ตอนนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่อุทยาน อะไรนะ กระลิงกระเล็งเก่ง จืด
น้ำตกเกิงกะเวีย
แกกะเลีย
เกิงกะเวีย
แกกะเลียงเออพูดไม่ถูก เนี่ยตอนนี้แบบว่าฟินมากอะพอผ่านจะมาสังขะใช่ไหมฝนตกเฉยอะ เปียกยันไข่อะ คืองงมากเลยชีวิตอะไรเนี่ยฝนตกแดดออก ขับมาหล่อๆเปียกทั้งไข่เนี่ย คุณมาได้นะดูบรรยากาศครับหันกล้องไป สวยไหมครับ มาตั้งไกลเพื่อสิ่งนี้ เนี่ยนี่คือกาแฟ บาร์ อเมริกัน original โดดตะคิงอืม อร่อยมากเลยอ่ะ อืม เหมือนเหมือนน้ำส้มเน่าอ่ะ
ปากดี
อันนี้คืออะไรนะ นมชมพูเหรอ
ลาเต้
ลาเต้นุ่นลาเต้นะ
ฮะ
ลาเต้นะอร่อยมากเลยโอ้โห
พูดใหม่ดิ
ลาเต้นะ อืม
สักพักหนึ่ง
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ของเขาก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
โดนแน่โดนตีแน่
อืม นี่ก็คือขนม ขนมมาร์ไรเดอร์เห็นไหมเหมือนเหมือนตามาร์ไรเดอร์ ตาคล้ายๆแบบว่ามาร์ไรเดอร์ อากิโตะ
ทำไมมือต้องมีขนเนี่ย
อร่อยมากเลยนะเพราะยังไม่ได้เปิดเลย ลองลองมาได้นะ หกหกเสียดาย ของอร่อย
อีกนานไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่น่าจะเป็นของจริงอ่ะ ทำมิเจีย เล่นน้ำไหม เนี่ยเราเดินลงมาเล่นได้เนี่ย ไม่สะอาดสิ เดี๋ยวกล้องมาถ่ายรูปสวัสดีครับ นี่ครับถ้ำนิเจีย ที่ขน ขุนทองคูบริ ปิด เก่ามากเลยครับไม่มีคนมาบูรณะซ่อมแซม อืม บอลมานำเสนอนะครับนี่สังขบุรี ทางเข้า adventure มาก โห สาธุไม่มีใครบูรณะเลย ไม่มี ปากถ้ำถูกปิดแล้วมั้งเนี่ย ปากถ้ำถูกปิดแล้วมั้ง ไม่มีอ่ะไม่เข้าหรอก มีพญานาควางด้วย เดี๋ยวอยู่นั่นแหละเดี๋ยวบอลดู มันเขาเปิดเพลง
เหมือนเพลงแบบว่าเกี่ยวกับธรรมะนะ
น่าจะปิดปากถ้ำหมดแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรเลยตัวเอง
แต่เมื่อกี้รู้ว่าได้ยินเสียงเพลงเหมือนแบบ
นู้นฝั่ง
เปิดเพลงเกี่ยวกับ ธรรมะ
มีหลายทางมากเองนี่อ๋อนี่ บันไดขึ้นอยู่ตรงนี้
ขึ้นอีกแล้วเหรอ
ไปไหนวะเนี่ย โหทาง เองอยู่ตรงนี้นะ ไปไหนอ่ะ ลองดูป่ะ
ไปไหน
เนี่ยมีทางขึ้น
ไม่เอา รองเท้าไม่ทำไม
เดี๋ยวบอลลองดูนะ
มีอะไร
<laughs> ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ถ้ำลิเจียอยู่ข้างบนมั้ง เดี๋ยวดู Google เอาเนาะสวัสดีครับ ไปไหนก็ไปกันเรานะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดลิเจียนะครับ วัดถ้ำลิเจีย ตอนนี้อยู่ที่พระธาตุ พระบรมธาตุ สันสิธรรมเจดีย์ อำเภอสังขะนะครับ มากับน้องฟอร์ซ่าแล้วก็น้องมิวนะครับ นี่เราจะมารีวิว ความสวยงามของพระบรมเจดีย์นะครับ ใส่พระสารีริกธาตุไว้ นี่ครับบรรยากาศสวยงาม มองวิวได้สามร้อยหกสิบองศาสวยมากเลย ผมเห็น เขื่อนวชิราลงกรณ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ รายการไปไหนก็ไปกันนะครับ วันนี้เรามาที่อุทยานป้อมปี่นะครับ ป้อมปี่ครับ วันนี้มารีวิว การกางเต็นท์ ริมเขื่อน สภาพตอนเช้าบรรยากาศ เรียบง่ายคนไปหมดแล้ว ค่ากางเต็นท์คนละสามสิบบาท บรรยากาศดีมากเลย แสงแดด ยามค่ำเช้า ช่วงเช้านี้เย็นสบาย มีเกาะด้วยนะครับ สวยงาม สวัสดีครับ นะครับรีวิวของกิน ช่วงเช้า โอ้โหมาก
อืม
หมูป่า ใส่ใบยี่หร่านะครับ มาได้ครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระท้ายน้ำ คาเฟ่ มีทุกอย่างครับ มีจุดนอนกางเต็นท์ด้วยครับ สำหรับสายชิวๆริมน้ำ สบายๆครับ ราคาประหยัด มาได้ครับ แอปเปิลโซดา สวัสดีครับ รายการไปไหนก็ไปกันนะครับ แล้ว วันนี้ผมได้มารีวิวร้าน ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระท้ายสวน
ในส่วนบ้าน
ไอ้ท้ายน้ำ <laughs> ผิดครับ
พี่ก็ชอบเล่นตลกเรื่อย
อยู่ทางไปสังขะนะครับ มีป้ายใหญ่ๆข้างทาง เนี่ยครับ ลงมาเรื่อยๆจะเจอท้ายน้ำ อันนี้ไว้จุดเทียบท่าของไททานิก ไททานิกเคยมานี่เมื่อห้าสิบล้านปีที่แล้ว อันนี้เกาเหลานะครับ
หมูตุ๋น
หมูตุ๋น คนกินก็หน้าแบบนี้นะครับ หน้าตาดี นี่บรรยากาศ วิว มีน้องหมานอนเล่นด้วย เพลินเพลิน
เมื่อวานตัก
กางเต็นท์ได้ครับ ขอเขากางเองครับ ไม่รู้มีเคเปล่า ชิวๆครับ นี่ตกปลาแบบอินดี้ครับ สไตล์อเมริกา นี่ครับ สไตล์อเมริกา นี่เมนูนะครับ ไม่แพง มีเครื่องดื่มด้วยนะครับ ราคามาตรฐาน บรรยากาศน่ามากครับ แนะนำได้เลยครับ ร้านนี้ครับ